สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนใช้ แอป NETMOD นะครับ รองรับแค่ Android มีระบบ v สอง Ray และก็ ssh นะครับ ก็ดีหน่อยครับสำหรับ Android ก็ให้ทุกคนหาดาวน์โหลดได้ทาง Play Store เลยนะครับ ชื่อแอปตามนี้แล้วก็รูปแอปประมาณนี้เลย ก็กดติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเปิดได้เลย อ่า เข้ามาจะเจอหน้าโล่งๆเลยนะครับ ไม่เจอไฟล์แบบนี้นะ พวกนี้คือไฟล์นะครับ ไม่ไม่เจอแบบนี้นะ พอดีผมไม่ได้ลบอะครับ ก็ให้ทุกคนไปคัดลอกไฟล์มาครับ จะเป็นไฟล์แจกหรือไฟล์เช่า ก็ลักษณะนะครับ จะเป็นรูปแบบไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ v สอง Ray ก็จะมีระบบ วี เอ็ม ตรงนี้กับ วี แอล อันนี้คือรูปแบบ v สอง Ray นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเข้า v สอง Ray ก่อนนะ อ่า ก็กดกลับไปที่แอปนะครับ หลังคัดลอกเสร็จ ก็กดตรง สาม สามจุดไข่ปลานะครับ ด้านบน กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กด Import of Clipboard ตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กด Import เข้ามา อ่า ก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ อันนี้เป็นระบบ v สอง Ray นะครับ และ ส่วนที่สองสำหรับระบบ ssh นะครับ ก็จะเป็นลักษณะไฟล์แบบนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า nm ssh อันนี้คือระบบ ssh แล้วนะครับ ก็กดคัดลอกมาทั้งหมด กดคัดลอก แล้วกดกลับที่แอปครับ นำเข้าวิธีเดียวกันเลยกับ v สอง Ray แล้วก็กด import เข้ามา แล้วก็กด import อ่า ก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีรูป เนี่ยครับ ไอ้สีชมพูชมพูตรงนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยครับ กดไปหนึ่งที อ่า มันถ้าติดมันจะเป็นรูปกุญแจขึ้นด้านบนหัวนะครับ อ่าทำไมของผมมันไม่ติดล่ะครับ สักครู่นะครับ อ่า ก็มาสอนประมาณนี้แล้วกันนะครับ การนำไฟล์เข้าแล้วก็กดเชื่อมต่อ กดปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงรูป นี่ตรงนี้ โอเค ก็อย่าลืมร้าน แอล เอ็ม ดี Shop ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ